วันนี้เราอาจจะมา ลงแปลงค่ำหน่อยนะคะ มืดมากเลยตอนนี้นะคะ แต่ว่าเราก็พอเห็นแสงนะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่เราใส่ลงไปในแปลงนาข้าวนะคะ ตอนนี้คือผ่านมาได้10 วันแล้วนะคะ ข้าวตอนนี้คือสวยมากนะคะ แสงน้อยเริ่มน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพอดี มาชมสวนมาชมแปลงนาข้าวนะคะ เดี๋ยวคุณตาใส่ด้วย นะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าเรามามืดมาก แต่ต้นข้าวเนี่ยคือสวยมากเลย เดี๋ยวเราให้คุณตาเนี่ยแหวกดูกอข้าว กำลังเดินลงไป นะคะ เดินลงไปดูต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวสูงมากเลยนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงที่ตอนช่วงที่หว่านเนี่ยค่ะ เป็นหว่านที่ ฝนตกเนี่ยทิ้งช่วง แล้วก็สำคัญก็คือเป็นแปลงที่ คือข้าวแตกกอดีมาก เพราะว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่หว่านแล้วเนี่ย น้ำท่วมตลอดเลยนะคะทำให้ข้าวเนี่ยไม่ค่อยขึ้นนะคะ ตอนนั้นไม่คิดว่าข้าวจะหนาขึ้นหนาขนาดนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนะคะก็ข้าวขึ้นหนามากๆเลย เพราะว่าเกิดจากการแตกกอนะคะ ใส่ผลิตภัณฑ์พลายเพชรนะคะ ก็ทุกตัวเลยเริ่มต้นตั้งแต่ตัวรองพื้นนะคะก็ตัวแม็กซอยสีส้มของเรานะคะ แล้วก็ใส่ ผสมนะคะไนโตรเจนหรือยูเรียนะคะ ผสมเพื่อที่เขาเป็นตัวเร่งต้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ตัว 830 แล้วนะคะ ตอนนี้คือผ่านมาได้ 10 วันแล้วนะคะ ใส่ 830 ตอนนี้มาดูต้นข้าว เดี๋ยวให้คุณตาแหวกดูต้นข้าวหรือกอข้าวหน่อย 10 วันนะคะ เดี๋ยวให้แหวกดูเพราะว่ามีหญ้าหน่อยนะคะ นี่กอข้าวนะคะกอข้าวใหญ่มากเลยนะคะ
ต้นแข็งแรง
ต้นแข็งแรงมากเลยการันตีได้เลยนะคะ ก็เนี่ย สวยงามมากๆนะคะ ใส่ตัวพายเพชรนะคะ